เอา เห็นบันทึกวิดีโอซะแล้ว โอ้ลงมาเลย แสงไฟ จ้าจ้าเกิน นี่บันทึกวิดีโอนะเนี่ยไม่ใช่ น้ำตก น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ตอนนี้กำลังอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติ อภิมหาป่าดงพงไพร เฮ้ย จุดบอกเขารู้ น้ำตกปลอมไหม น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับชื่อว่าอภิมหาป่าดงพงไพรครับ เขาเข้ามา ลึกมากครับ นี่คือเจ้าถิ่นครับ เชียงราย มา
โอเคนะ
มา